ครับ มาฮอดคลิปที่ 3 ทางด้านซ้ายมือนี่กะก่อนสิลงอุโมงค์นี่ครับ ก็สิเป็นขนส่ง สถานีขนส่งนะครับ อยู่นี่ขนส่งมีสะพานลอยแล้ว สถานีขนส่งจังหวัดอุบลนะครับ สะพานลอยข้าม แล้วก็ลงอุโมงค์ครับ อุโมงค์นี่ลงไปนี่เพื่อที่จะไปปากเซนะครับ ไปปากเซ สปป.ลาวเนาะ นี่ครับ อุโมงค์ ลอดอุโมงค์ไป อุโมงค์อันนี้ชื่ออุโมงค์ว่าแยกอิหยังวะ ลืมชื่อละ ที่แถวบิ๊กซีนะ ทางหลังก็จะเป็นบิ๊กซี โอ้ ซ่างมาลืมชื่อ ลืมชื่อแยกอันนี้ แยกอุโมงค์อันเนี้ย ขึ้นมากะสิเป็นปั๊ม ปตท. ครับ ตรงไปก็สิเขมราฐ ไปฮอดก็สิเขมราฐ ตระการพืชผล ฮอดตระการพืชผลไปเขมราฐเลี้ยวซ้าย แต่ว่าผมสิเลี้ยวขวาครับ ไปเฮ็ดธุระก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าตรงไปก็จะไปพิบูลมังสาหาร แล้วก็พุ้นละ ออกปากเซพุ้นละครับ ออกกลับรถ เฮากลับรถ เฮาบ่ต้องกลับรถนำเขานะครับ เฮาก็ตรงไป ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น <coughs> ตลาด ตลาดบ้านก้านเหลือง ตลาดบ้านก้านเหลืองนะครับ หรือว่าวัดบ้านก้านเหลืองเนาะ นี่ครับ วัดบ้านก้านเหลือง อันนี้เขาก็เจ้าก็สิยูเทิร์นรถ ทางกลับรถ เฮาก็สิตรงไป เดี๋ยวสิไปเลี้ยวขวาอยู่หม่องไฟแดงมันหน้าขนส่ง หม่องสอบใบขับขี่พุ้นล่ะครับ อันนี้บริษัทเกียรติสุรนนท์ ขายมอเตอร์ไซค์เนาะ นี่ครับ ตรงไปก็ช่องเม็ก ตรงไปช่องเม็ก เขื่อนสิรินธร อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ผมก็สิเลี้ยวขวานี่ครับ ไปเฮ็ดธุระก่อนจักคราว อุบลราชธานี สนามบินแห่งชาติอุบลราชธานี อ่ะ ก็สิจบการรีวิวไว้คลิป 3 เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รอไฟเขียว อันนี้ก็เป็นร้าน ส.ยิ่งเจริญรถ ขายรถมือสองครับ